ไปถามท่านมนตรียุติธรรมก็ได้ว่าเป็นของใคร เป็นของญาติสสพรรคเพื่อไทย อยู่ในกรุงเทพมหานครเอง มีเงินหมุนเวียนหนึ่งแสนล้านบาท นะอยู่ในกรุงเทพมหานครเอง ตระกูลเบ็ด เนี่ยเบ็ดสารพัดเบ็ดเนี่ยครับ นะอันนี้เป็นของ บอลกาฬสินธุ์ นะพวกเฮงๆพวกลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของมาเก๊าแปดแปดเป็นของสี่บอ ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า ผมไม่ได้กลัวเรื่องการฟ้องร้อง เพราะกฎหมายคุ้มครองมาตราสามสองเก้านะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า พวกเราวันนี้ พี่น้องประชาชนนับล้านคน เก็บเงินสะสมมาทั้งชีวิต ถูกหลอกลวงจากพวกแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งพื้นฐานก็มาจากพวกเว็บพนันออนไลน์เพราะใช้บัญชีม้าแบบเดียวกัน ชนิดเดียวกัน แล้วเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเนี่ย มีเจ้าที่รัฐเนี่ยตำรวจ พี ซี ที ตำรวจไซเบอร์หรือตำรวจหน่วยงานต่างๆเนี่ย เข้ามาร่วมกันทุจริต ในการรับสินบนเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็กระทรวงดีอี ที่ที่มีการโฆษณาคุยโม้โอ้อวดโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ว่ามีการปิดเว็บหกหมื่นกว่าเว็บเนี่ย ผมถามว่านี่คือหลักฐานชั้นดีเลยผมอยากถามคุณประเสริฐจันทรวงทองว่าคำสั่งของท่านเนี่ย รู้ไหมว่าเขาเอาไปตบทรัพย์ นักธุรกิจเชียงใหม่ยี่สิบสี่ล้านโดยพันตำรวจโทณัฐการชูสกุล กับพวก ที่อยู่ในคำสั่งของกระทรวงดีอีที่มีท่านประเสริฐจันทรวงทองเป็นผู้ออกคำสั่ง แล้วปิดเว็บยังไงครับ ถ้าปิดเว็บเนี่ยไอ้พวกนี้ยังต้องเปิดไม่ได้ เพราะคุณไปแนะนำเขา